ไม่อยากใส่กางเกงเลยได้ไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้แก้ผ้าชอบมากเลย
เหรอ โอ้ยเหลืองเบิร์ดคลิปกูแก้วนะฮะพี่แนทจัดกลุ่มปิดกันไหม
จริงป่ะ
บัตร200 พี่แนทคนจังหวัดไหนครับ
ฮะ ทุกจังหวัดเลยจ้า
นี่เราอยู่กับคุณแนทเกศรินนะครับท่านผู้ชมครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดงผู้แดงตีนดีผู้ดีตีนเปิ่มและผู้ที่มีอายุ100 ปีขึ้นไปควรใช้จักรยานในการรับชมดูได้ก็ดูดูไม่ได้ไม่ต้องดูแก้ว สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องดูฮี Channel ครับผมบ่ได้มาแถลงข่าวได้ครับผมบ่ได้คุ้มถุงชนได้ครับนี่ก่อนจะรับชมคลิปเอาแบบนี้ดีกว่านะครับผมว่าถอดแมสออกก่อนดีกว่านะครับผมเพื่ออรรถรสในการรับชมมันสิได้เห็นปากสิได้เห็นหูดังว่ามันปึงซ้ำใดเนาะครับเนาะถอดแมสออกก่อนนะครับพี่น้องครับนี่แก้วให้มันเหลือแต่แว่นตาเอาใส่ถุงไว้ก่อนใส่ถุงไว้ก่อนแล้วก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งครับนาฬิกาปลุก ของใครไม่รู้ไอ้เหี้ยของมือกล้องไอ้สัตว์มึงมาปลูกเหี้ยอะไรตอนนี้โอ้โห วันนี้ครับผมมีโอกาสดีครับผมสิได้ร่วมงานกับอาจารย์ของผม ที่ผมเคยศึกษามาตั้งแต่น้อยเคยเบิ่งเล่าเคยศึกษาเล่าทุกแผ่น VCD ของอาจารย์ผมเก็บไว้หมดเลยเก็บเอาไปดูแล้วก็เข้าห้องน้ำวันนี้ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับอาจารย์ของผมครับอาจารย์ของผมไม่ใช่พระนะครับแต่อาจารย์ของผมก็คือเป็นศิลปินนะครับ <laughs> หลายคนอาจจะคิดหนักศิลปินแบบไหนนะครับผมอาจารย์ของผมไม่ใช่อาจารย์มหาสมปองไม่ใช่อาจารย์ไพวันนะครับผมแต่ก็คืออาจารย์แนทเกศรินนั่นเองนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างผมเนี่ยจากลูกศิษย์ลูกหาที่เคยสนับสนุนทุกแผ่น VCD วันนี้จะได้มาร่วมงานแต่หวังว่าคงเป็นการร่วมงานเฉยๆคงไม่ได้ร่วมเพศสัมพันธ์ด้วย <laughs> แก้วนี่กูสูบซ่ามาบ่าดิมื้อนี้ผมอยู่ที่ สตูดิโอนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายงานร่วมกับพี่แนทเกศรินผมพี่แนทเกศรินเนี่ยถ้าเทียบก็คือแกน่าจะเป็นรุ่นแบบรุ่นแม่ผมอะนะครับเพราะว่าผมอายุแค่25 ปีนะครับพี่แนทเกศรินเนี่ยผมเคยดูผลงานแกตั้งแต่อายุประมาณสัก7 ขวบ <laughs> 7 ขวบพ่อผมเอามาให้ดูนะครับวันนี้ผมได้ร่วมงานกับพี่แนทครับผมก็คือเป็นพรีเซนเตอร์หลายคนอาจจะว่าเอ๊ะพรีเซนเตอร์รถยนต์หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ถ้าคู่กับพี่แนทแล้วเนี่ยของเราเนี่ยมันผู้นำองค์กร
สวัสดีครับ
เราก็ต้องเจอกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพรีเซนเตอร์ในวันนี้ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมความงามไม่ใช่ผลิตภัณฑ์รถยนต์แต่ก็คือผลิตภัณฑ์กาแฟครับผมมื้อนี้กาแฟครับเขาบอกกาแฟก็เหมือนยานั่นแหละชอบทำให้ตาแข็ง <laughs> แก้วนะครับผมไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปขังในสตูดิโอโอ้หลายคนอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ได้เบิ้งครับเพิ่นขี่เครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวใส่แมสก่อนนะฮะ ใส่แมสก่อนเดี๋ยวค่อยไปถอดข้างในนะครับเพราะว่าตอนนี้ คือในสตูดิโอเนี่ยตรวจโควิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีใครเป็นนะครับมีแต่เป็นเบาหวานนะครับเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าก่อนเข้ามาเขามีจุดคัดกรองโควิดอยู่นะครับผมไปเชิญครับตากล้อง เอาเปิดแนวไหนนี่ โอ้เลื่อนบ่โอ้มาแล้วครับผมมาแล้วครับเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้ปาหมานนะครับผมสมานบุญยอนะครับผมมีคนสีเกตนะครับคนสีเกตนะครับผม ข้างหลังผมก็คือสตูดิโอนะครับเดี๋ยวเฮากะสิได้เริ่มทายมื้อนี้ปาหมานให้ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์คิดจังไดคือให้ผมมาเป็นครูก็เล่า
คิดว่าถูกทางครับ
ถูกทาง หลังจากไปซอยคนโควิดกลับบ้านนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มมันเริ่มจางแล้วป๋าเนาะ
ครับผม
นะครับเริ่มจางแล้วก็เลยหันมาทำงานต่อครับผลิตภัณฑ์ของป๋าหมานครับผมเป็นพรีเซนเตอร์คนนี้เห็นหน้ายังสิเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ฟิวเจอร์ไป
อ๋อนี่ครับผมนี่นะครับอันนี้คือกาแฟที่ผมสิเป็นนายแบบด้วยครับนี่ผู้ใดได้กินกาแฟนี่รับประกันว่าสีเศร้าแรงกระตะแคงหงายตายทุ่น ลองขอชีวิตแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปหาท่านอาจารย์ของผมนะครับท่าน งิมงิมฮีนะครับ <laughs> นะครับผมไป ขอหยาดยางเหยียบด้วยครับเด้อนะครับเอามาพี่น้องมาเดี๋ยวจะพาไปทักทายอาจารย์ครับพี่แนทเกศรินนะครับผมคือผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมต้องแต่งตัวยังไงนะฮะต้องแบบถอดกางเกงไหมแต่ก็คือตอนนี้ผมเริ่มอยากจะถอดกางเกงแล้วแหละ โอ้ อาจารย์ของผมอยู่ข้างในครับ ท่านอาจารย์ข้ามาตามหาท่านนานแล้วโอ้ท่านอาจารย์กำลังแต่งหน้าใช่ไหมฮะ
ภาษาอีสานว่าอะไรนะ
บั
บัวภาษาไทยแต่งหน้าค่ะ make up
ว ใช่ฮะ อ๋อนี่เมคอัพครับผม
make up
ไม่อันนี้นาฬิกามึงปลุกบ่อยไปแล้ว จะเถียดิเนาะ
ไม่เดี๋ยวเห็นตีนกา
ทำไมฮะ
ตีนกา
อ๋อตีนกา
หมอช่วงนี้คลินิกปิด
อ๋อคลินิกปิดก็เลยไม่ได้ฉีด
ปกติสวยด้วยแพทย์ไงไม่เคยสวยธรรมชาติ
เดี๋ยวให้ปาหมานฉีดให้ฮะ
อะไรนะ
ให้ปาหมานฉีดให้เอาเลย
อันนี้คงไม่ใช่ฉีดนะฮะ คงแทงอย่างเดียวเลย
โอ้แก้วต้องบอกว่าผมติดตามผลงานมาตั้งแต่ แผ่นซีดีชุดแรกนะครับชุดนั้น
ยังตามซีดีทันด้วยเหรอ
ทันสิครับผมเกิดในยุคที่แผ่นซีดีกำลังระบาดโดยเฉพาะ VCD ผี
นึกว่า ไม่นึกว่าเกิดจากเทปอะไรอย่างเงี้ย
ผมเหรอโอ้เกิดจากเทปนานไปครับ อันนั้นเอาไว้กอนะครับอันนั้นเอาไว้กอ
แล้วเทปนั่นคือเรานี่หว่า
อันนี้อาจารย์ผมนะผมนับถือเป็นอาจารย์นะครับเพราะว่าสอนผมให้เสียกเป็นนะครับ
รู้จักหำอ่ะ
เอาอีกแล้วอาจารย์เหลืองแถคลิปกูอันนี้มีช่องไหมพี่แนทมีช่องไหมครับ
นี่
นี่
ช่องคลอด
ช่องคลอดรู้ว่ามีอยู่แล้ว
เนี่ยมี
ป้าพี่น้องเบิ้งนะครับอันนี้มันลูกนิมิตหรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรนะ
มันลูกนิมิตหรือเปล่าเนี่ย
นี่ยิ่งกว่าลูกนิมิตอีกนะ
เหรอที่เอามาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แค่นมนะฮะอันนี้แค่หัวมันครับผมช่องอะไรครับช่องอะไร
ช่องเนกเกสลิน Channel ค่ะ
อย่าลืมเข้าไป
เดี๋ยววันนี้จะให้ซองดูฮีสอนภาษา อีสานได้นะ
อ๋อสอนภาษาอีสานได้เลยครับผมได้
ได้บ่
อีสานเวลาอยู่บนเตียงพูดว่าไง
ซี่เซิง
อีสานอยู่บนเตียงอยู่ทึ่งเตียง
อยู่ขึ้นเตียงแล้วเวลาเย็ดกันนะอุ้ย
เหลืองแล้วกูเหลืองแล้วคลิปกูเหลืองอีกแล้วเดี๋ยวให้พี่แนทแต่งหน้าก่อนนะครับผมใครอยากดูก็ไปรับชมที่ VCD ชุดที่2เซิ่งน้องอยู่ข้างเถียง
โอ๊ย
นะครับเถียงนาสิครับผมหรือจะปูสาดก็ได้นะฮะไปปวดหลังพี่น้องอันนี้ก็คือชุดผมนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไทยคูกับพี่เนทเกศรินนะครับแต่ว่าผมไม่อยากใส่เสื้อเด้ผมอยากใส่กางเกงได้ป่ะครับ
อะไรนะ
ไม่อยากใส่กางเกงเลยได้ไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้แก้ผ้าชอบมากเลย
เหรอ
ไม่ต้องมีอะไรปิดเลยก็ได้อะ
โอ้ยเหลืองเบิร์ดคลิปกู <laughs> แจ๋วนะฮะพี่เนทเนี่ยไม่ต้องเข้าแค่ตัวนะฮะเข้าแค่เสียงคลิปก็เหลืองนะครับผมเพิ่งกำลังแต่งหน้าอยู่ครับพี่น้อง โอ้จากเทียด้วยเนาะ
ถ่ายแต่หน้าเหรอถ่ายอย่างอื่นด้วยสิ
มันถ่ายได้ไหมล่ะครับ
อ่ะได้ไหมล่ะ
จัดกลุ่มปิดดีไหมเรา
เอาแดงเลยไหมล่ะ
น่าจะจัดกลุ่มปิดนะบัตร 200อย่างเงี้ยพี่เนทจัดกลุ่มปิดกันไหม
จากเหลืองเอาเป็นแดงเลย จริงป่ะ
บัตร200
บัตรสองไม่เอาถูกไป
คนเข้าไปดูอะไร
ดูอย่างเดียวเลย
ขนาดชุดประมูล
เหลืองเบิร์ดคลิปกูอันนี้ชุดประมูลใช่ไหมฮะ
ไม่ขนาดชุดประมูลเนี่ยยังต้อง1,900 1,500 บาทแค่ 200ราคาถูกมากไปเอาคนอื่นไปงั้นนะ
โอ้ ผู้ชมอยากจะรู้ว่าพี่แนทนี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ
หอมดิ
พี่แนทคนจังหวัดไหนครับพี่แนทคนจังหวัดไหนครับ
ฮะ ทุกจังหวัดเลยจ้า
พี่แนทเกิดในจังหวัดที่ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมครับนี่เราอยู่กับคุณแนทเกศศิรินนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาชี้ชัดจับตากันเลยว่าสังคมไทยจะเดินไปอย่างไร
ไม่น่าจะมีเป้าหมาย
ไปเรื่อยเลยช่างขำเลยอันนี้กำลัง
ไม่น่าจะมีเป้าหมายค่ะ
ไม่มีเป้าหมายในการถ่ายคลิปนะครับผม
ไม่น่าจะมีเป้าหมายเป็นคนแบบไปเรื่อย
ไอโควิดเนี่ยกระทบไหมฮะ
โควิดไม่กระทบนะ แต่สิ่งที่กระทบคือเรื่องมันเตียงไม่ค่อยได้เอาเลย
อย่าไปก้มดำนานะ
เนี่ย แล้วยังหาใครเจียว2 เม็ดไม่ได้
2 มุก
โอ้2 เม็ด
2 เม็ดใช่ไหมของผมเนี่ยนะผมบอกไว้เลยว่าปกติผู้ชายทั่วไปจะฝังมุกนะ
เดี๋ยว
ของผมเนี่ยลูกนิมิตทั้งยวง
นึกว่าฝังเพชรนึกว่าฝังเพชร
แก้วฝังเพชร รวยไปฝังเพชรโอ้โหแล้วแต่ใส่เอาเรื่องบาทเนาะ
ฝังเพชรดีกว่า
โอเคครับผม
ค่ะ
ฝากไปติดตามผลงานของพี่แนทแล้วก็ไปติดตามงานของพวกเราด้วยนะครับผมที่ช่องคลอดครับ
ทำไมแข็งเนี่ย
ยังไม่แข็งเลย
ไม่โดนปุ๊บแข็งเลย
นี่เอามานี่ไม่ใช่แค่นั้นนะนี่ก็เส้นหมอยนะ
ทำไมอ่ะ
แก้วครับผมลำลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ